สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับผม ผมนพภูผาครับรายงานตัวพี่น้อง ข่าวดีอีกแล้วพี่น้องข่าวดีอีกแล้ว ปีที่แล้วเนาะครับเนาะครอบครัวอีหลาน้อยก็ได้จัดงานกฐิน เข้าวัดบ้านหนองคู มาปีนี้พี่น้องมาปีนี้ว่าอีกแล้วไว้แล้วจัดอีกแล้วพี่น้อง ครอบครัวน้องเป็นเจ้าภาพนะครับเป็นเจ้าภาพ วันที่1ที่2พฤศจิกายนนี้ผู้ใดมีความตั้งใจที่อยากจะเฮ็ดบุญนำน้องก็ส่งเงินส่งทองเข้าไปซอยได้นะครับเนาะ5 บาท 10 บาท 20 บาทได้หมดบ่ยากตามบัญชีแม่หน่อยเลยครับผม ผมก็เป็นแค่ผู้บอกข่าวนะครับเนาะบอกข่าวกันไปเพื่อสิได้รู้กันไปสุผู้สุคน งานนี้วันที่1ที่2นี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหล่าครอบครัวอีหล่าจ้างหมอลำอีกแล้วจ้างหมอลำอีกแล้วครับสุดยอดเลยครับFC พ่อพ่อแม่แม่ที่เพิ่นติดตามอยู่ตลอดก็เตรียมพร้อมเลยครับได้ไปม่วนซื่นโฮแซวกันอีกแล้วไปเฮ็ดบุญกันอีกแล้วครับหาเงินเข้าวัดเพื่อสร้างสิ่งต่างๆที่ยังบ่เรียบร้อยเนาะครับเนาะเข้าวัด โดยการนำทีมโดยคณะสงฆ์ของหลวงพ่อที่อีหล่าน้อยนับถือตลอดเวลานะครับเนาะบ้านหนองคูสุดยอดเลยปีที่แล้วแม่หน่อยถูกหวยคักเลขหางกฐินนี่ล่ะเลขหางกฐินนี่แหละอีหยัง990หรือหยังนี่แหละถูกคักงวดนี้ก็เตรียมตัวกันไว้เลยแต่ก่อนสิเอางวดที่ถึงก่อนสิเอางวดงานกฐินเอางวดนี้ก่อนเด้อ <laughs> เอางวดนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็รอชมรอติดตามกันต่อไปอีกบ่กี่เดือนเองกันยาตุลาพฤศจิกาอีก2เดือนเองครับอีก2เดือนมื้อนี้ได้มีโอกาสมา บ้านเพครับ มาส่งเจ้านาย เจ้านายมาซื้อของ ซื้อของไปเนปาล อาหารการกินบ้านเฮาน่าสิถูกกว่าเนาะ เพิ่นก็เลยมาเลือกที่จะมาเมืองไทยมาซื้อของ ใส่กระเป๋า แพ็คใส่กระเป๋าไป พู้นล่ะครับรถ ร้านนี้ก็ผมก็เคยมานั่งกินนะ ร้านกั้งเป็นอิหยังที่สุดยอด แซ่บครับพี่น้อง จานหนึ่งก็ 100 กว่าบาท ถือว่าสุดยอด กั้งสองสามโต มีกั้งมีกุ้ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ ฝากติดตาม ฝากผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาได้เลยครับ ร้านกั้ง เป็นไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ เป็นก๋วยเตี๋ยว แต่ว่ามีแบบเป็นชุดเล็ก ชุดใหญ่ ชุดกลาง มีหมดเลยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเอาเด้อ ร้านนี้ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับใน Google ร้านกั้งบ้านเพ นพเจ้านาย นี่แหละครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับเนาะ สวัสดีเด้อพ่อๆ แม่ๆ FC ทั้งหลาย จั่งใดก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับผม กลับจากบุรีรัมย์มาก็เฮ็ดงานต่อ ระยะทางจากบุรีรัมย์ถึงระยองก็ไกลเติบ 600-700 กิโลพุ้นละ บ่ได้ไปเร็วมาเร็วดอกครับ แล่นแค่ 60 70 80 60 70 80 ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเฮาก็ยังบ่คุ้นทางบ่ชินทาง ถึงสิคุ้นถึงสิชินจั่งใดก็ต้องรักษามาตรฐานในการปฏิบัติข้อบังคับกฎหมายจราจรนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จ วันที่ 1 ที่ 2 นี่อย่าลืมครับผม กฐินสามัคคีอีกแล้วครับ บ้านอีหล่าน้อย รวมพลคนรักอุ๋งอิ๋ง ผมก็บ่ได้มีโอกาสที่สิไปเลย จั่งใดก็รอเบิ่ง ถึงเวลาก็อาจสิเป็นกำลังทรัพย์มากกว่านะครับเนาะ ว่ากันไปนะครับ ผู้ใดเพิ่นว่างงานเพิ่นก็สิไปกัน งวดที่แล้วก็ไปกันหลายครับ ไปกันหลายแฮง ฟ้าฝนก็ยังมืดตึบมาคือเก่าพุ้นน่ะ ฟ้าฝนอยู่บ้านเพ อยู่ระยองก็ยังหลายอยู่ครับ พายุมันยังเข้าตลอดเวลาอยู่เลยนะครับเนาะ ให้ภาพบรรยาย ให้ภาพบรรยายเหมือนพ่อเอกเพิ่นว่านั่นล่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามนพภูผานะครับเด้อผม คนติดตามหลาย ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 3,000 กว่า 3,080 ได้แล้ว ก็ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ FC สุผู้สุคน ที่คอยติดตาม ที่คอยส่งกำลังใจให้เนาะครับเนาะ เพราะว่าการทำงานของ รปภ. ก็บ่ค่อยมีเวลาไปไสมาไส บ่ได้เป็นงานแบบส่วนตัวอิหยังแหม อีกบ่เกิน 2-3 ปีก็สิได้กลับไปอยู่บุรีรัมย์พุ้นละ <laughs> หวังไว้ หวังไว้ งวดนี้แหละสิถืกหวยพี่น้องเอ้ย <laughs> สาธุ นะโมตัสสะ สามจบเลย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังถูกหวย ธัมมังถูกหวย สังฆังถูกหวย สิไปเฮ็ดบุญคักๆ เลย แอดก็สิไปเฮ็ดบุญคือกัน ตอนนี้ก็หาเงินส่งงวดรถไปก่อน <laughs> น้องถุงทองเนี่ย ก็บ่หลายดอก เหลืออยู่ประมาณแสนกว่าบาทนิดเดียว ส่งไปเรื่อยๆ ก็สิหมดเองเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยาก เพราะว่าเฮาก็ทำงานประจำอยู่แล้ว บ่มีปัญหา ครับผม 1-2 พฤศจิกายนนี้นะครับเนาะ กฐินสามัคคีครับผม บ้านหนองคู ต้นกฐินเจ้าภาพอยู่บ้านอีหล่าน้อย น้องอุ๋งอิ๋งครับผม จั่งใดก็ซอยกัน ฝากโฆษณา ฝากประชาสัมพันธ์กันไป เพิ่นฮู้หมดอยู่แล้วนะครับเนาะ เพิ่นฮู้หมดทั่วประเทศทั่วโลกอยู่แล้วครับ บ่มีปัญหา บรรยากาศบ้านเพก็สิประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศบ้านเพ เอา เพิ่นมีร้านทองตัวนั้นน่ะ นั่นร้านทองเปิดใหม่ มานั่งเฝ้าอยู่จั่งซี้ เขาสิหาว่าเฮามาเบิ่งไอ้ลาดเลาบ่ล่ะ บ่น่าเนาะ บ่น่าว่าเนาะ เดี๋ยวสิหาว่ามาเบิ่งลาดเลาเด้อ <laughs> โอ้ย ฝนตกแล้ว เว้าถึงเรื่องฝนตกเลย อากาศกำลังดีครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้นพภูผาแหน่เด้อครับผม ขอให้พ่อๆ แม่ๆ มีแต่ความสุขความเจริญครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ